แล้วตอนที่ ก็ลงรถอ่ะ คุณก็ลงไปดู แล้วคุณ คุณก็เห็นว่า มันก็ตายแล้วอ่ะแล้วคุณคุณก็ไม่ได้รู้อ่ะคุณ แต่คุณก็นึกว่า ว่ารถม้าอาจจะทับเพราะมันดึกมากแล้วอ่ะเพราะว่าแบบมันไม่มีใครกลับมา มา มาขับไปขับมาหรอกตอนดึก แล้วอ่ะ แต่ตอนตอนนั้นอ่ะคุณก็ยังไม่ได้รู้ว่าจะบอกม้ายังไงอ่ะแต่คุณก็เลยแค่บอกม้าว่า มันตายแล้วแล้วเราก็แล้วเราก็ร้องไห้ อ้าว โอ๊ย
สงสารมันถ้าเรา เรามาก็ถามคุณใช่ไหมว่าม้าคุณคิดว่ารถทับมันตั้งแต่ตอนที่เราขับออกไป หรือเพราะว่าม้า กับกลัวมันโดนรถทับแล้วมาก็ขับกลับมาทับมันเอง มันตายตอนที่เราไปหรือมันตายตอนที่เรากลับ
คุณก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเราไม่กลับมามันก็อาจจะไปตายใช่ไหมลูก
ใช่ถ้าเราก็แค่จอดแบบตรงที่ที่ไกล
ถ้าเราก็ไม่แคร์ว่ามันจะไปไหนใช่ไหม
เออถ้าเราก็แค่ ไปจอดที่ไกลไกลหน่อยอ่ะ
แล้วเราก็ค่อยๆเดินเหรอ
แล้ว เออเราก็จะได้มันก็อาจจะโอเคอยู่อะ แต่ไม่รู้
ก็แซดหนึ่งเรื่อง